พ่อครูพ่อครูเสร็จหรือยัง
มาแล้วป้าโทโทอัน
นี่ในรอบในใส่ครับที่เราใส่ ที่เขาใส่ไว้ที่หน้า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 เผือกหน้าต่อพญานาคของเขาครับ
อ๋ออันนี้นี่เป็นห้องใส
ครับผม
สำหรับอยู่หน้าท่อพญานาค อ๋อ
เขาจะเก็บไว้เพื่อ ป่ามันจะเข้าต่อครับ
อ๋อกันไว้นะครับมาฮื้อมันเข้าต่อ
ครับ มีปลาขาวปลาจลิน้อยครับ
อ่า อ๋อมีปลาขาวปลา
ปลากอแล้วนะครับ
ปลากอตัวน้อยปลาช่อนตัวเล็กนะครับ
ครับ
โอ้ผู้รู้
ก็คงจะได้อยู่ประมาณสิบกิโลครับ
ประมาณสิบกิโล
อ่าครับ
ได้รับ เอ่อเกียรติจากปอภาอธิบาย ว่าไอ้ไซนี่จะอยู่หน้าท่อพญานาคต้องการป้องกันบ่ฮื้อป่าเข้าไปไหนท่อพญานาค
ครับผม
คนญี่ปุ่นงมแล้วนะครับเนอะ มาลูกจับตัวโตชูให้หน่อย อ้าวให้คนไทยได้ดูมาขอพอชัดๆสักกำนอปนอปอพา
นี่ครับผมเนี่ย
ปลาโทนปนอ
มันจะเป็นปลาขาวครับ
ปลาขาวเนาะ
ปลาขาวปลาคอน้อยนะครับ
อืมตอนวันนี้ผู้ร่วมรายการเน็ตนะครับ
เขาป้องกันมันจะเข้าไปติดต่อของเขาครับ
อืมเงียงเอามันจะเข้าทางใดป่านี่
เนี่ยครับนะครับ
อ๋อป่าจะเข้าทางนี้เนาะ
เพราะว่ามันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของเขาครับ
ปอ
เขาจะให้มันเข้าสองด้านเลยครับเนี่ย เนี่ยถึงสองด้านเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปหน่อยนะฮะถอยถอยไปหน่อย
นี่แหละครับ
เอออ่ะอ่ะอธิบายกำ
ป่ามันมามันจะเขาเขาจะแปลงภูมิปัญญาชาวบ้านของเขาจะทำให้มันเข้าสองข้างครับเนี่ย
อ๋อ เข้าสองข้างนอปนอ
ต่อพญานาคเขาดูดน้ำน้ำมันจะไหลมา
อ่า
ป่ามันจะวนนี่ครับ
เออ
หันนี่มันจะเข้าสองข้างเลยครับ
มีร้อยตายร้อย
โอ้มีตัวไหนก็ตายมาครับ
มีร้อยตายร้อย
เอาแล้วครับเจอแล้ว
มีเอาละเจอละเจอละเจอละ
อ่า
ขอบคุณประภาจัดนักเนอ
ครับผม
เอาเอาเอาแม่ถ่ายให้แม่ถ่ายให้
กิโลไปกิโลไปเฮ้อ
บักลาก้อนก่อนสิท้ายบักลา
เฮ้อบาลาอุ้ม
เอาให้บักลาจับ
เออบาลาลูก ลูกชูครับยืนขึ้นชูลูกขึ้นมายกสูงสูง
เอาเอาเอาส่งมาแม่ก็สิส่งไปให้ญี่ปุ่น
คนญี่ปุ่นนะครับได้ละป่าทน เออคนญี่ปุ่นได้ ป่าบ้านป่าแดง <laughs> คนญี่ปุ่นได้ป่าป่าแดงเอา
เออคนญี่ปุ่น
เข้าบรรยากาศบ้านจงเนอะเหมาะ อืม เออ ดู บ้าน
มันลูกนี่นั่นฮอดแอวมันล่ะ
นั่น
อีไปวันเนี่ย อีไปวันขึ้นบ่ได้บักแขนเนี่ยไปขวดขี้ตม
บรรยากาศตุงล้อนอบรรยากาศปีน้องพ่อแม่มาอยู่ด้วยกันมามีความสุขนะครับ ประสบผลสำเร็จ ปอพา สะกันนี่ในหนึ่งปีนี่เขาบ่สามารถคาดคะเนได้ว่าจะได้ต่อใดแต่ว่าได้แน่นอน
คาดคะเนครับ เขาก็บอกคาดคะเนว่ามันจะมีน้อยมีนักครับ
เขา อ๋อ
มันไม่ใช่ป่าปล่อยป่าเลี้ยงนะครับป่าธรรมชาติครับ
อ๋อ นะครับปอผาเปิ่นก่อน
อาจารย์ผมตัวเอ้ย
มาแล้วป้าโถโถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอขูยกขาไปชัดๆเนาะ เออตัวนี้ใจไงวะหรอ
สองโลตัวนี้
เนาะ เอออันนี้ นายพานจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ของเจ้ามีของเอาต่อสั่งบ่นี่
เอาก็ลองฮือบาลาแล้วกำพอโล
มันต่ำไปเดี๋ยว
กำอะไรมันจะจนฮะ
เอาสอดเอาสอดเขาเนี่ย
เอาให้บักลากำให้บักลากำเนี่ย
สมคิด เอาสอดเขาเอาสอดเขาทีตะแรก
คิด เพ่เพ่กามาทายตั้งเพ่ฮือบาลากำ
กำตัวใหญ่ๆน่ะ
อ่ะ
บาลากอดอยู่ไหนวางอกเลย
ลูกก่อนนี่เอามือเอามือเหยียบทางนี้
เอา
เออ
เออ
ดูนี่
คนญี่ปุ่นเนาะครับนอวันนี้ได้มาเมืองไทยนี่
มันดิ้นนะมันยังไม่ตายนะ
นั่น
จับจับ
ปาดโทโทเสียงปรบมือให้กับหลานน้อยเจม
ครับนี่นี่หนึ่งตัวจับได้ลูกจับได้ตัวนี้เออเนี่ย
โอ้ ขอบคุณครับเสียงปรบมือ ปาดโทโทโทเนาะ
เออจับจับอย่างนี้เลยเฮ้
ปา ดโทโทไม่ธรรมดา
ย โอ้
ป้าถ้าจะได้เสียเงินเฮิบเสียอีสานแล้วปอผาเนาะ ปอผาเปิดว่ามันต้องมีร้อยกิโลขึ้นบัดเดี๋ยวนี้สามกิโลแล้วกันเนาะ
กูอยู่นี่ไม่เอา
ปาดโทโทเฮาเฮ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนกระซ่าไหม
นี่กูหนาว
เดี๋ยวมันจะตายก่อนตายก่อนเออเออเอาเอาขึ้นไป
โอ้สองตัว
ของป้าป้านี่อยู่ในไลน์หรืออยู่ในหยังนี่
อยู่ในละอันนี้ไม่ได้เจอ
ผมคิดเดี๋ยวช่วยเอาขึ้นไปส่งสุดๆเลยคราวนี้ เอาขึ้นไปเดี๋ยวปลาจะตาย
วันรอเขาอยู่นี่
แต่มันก็รอเดี๋ยวรอปู่ก่อนเด้อ
ไม่ต้องมาทางนี้นะไอ้ไอ้นี่มัน
เดี๋ยวปู่ นั่งเล่นมันตรงนั้นแหละ
กระดูกตรงนี้
ถ้าถ้าได้มีมีลูกมีหลานน่าจะมาศึกษาประสบการณ์ตรงเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าครอบครัวนี้เป็นโชคดีนะครับที่ลูกหลานได้หู้ได้หันประสบการณ์ตรง
บ่ใส่ติถุงตีนเนี่ย ไปคือเอาเนี่ยหนามเหยียบลงไปจังเสีย ใส่มันจังสี่สั้นหาสั้นเนี่ย
มันหอดมันหอดอัน
นะครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับ
ขึ้นมาละ
หนึ่งตะกร้าครับ
ปาดโทโรเต็มตะกร้าเลยลูกเออ เสืออีสานนะครับเสือน้ำเงินกับเสือแดง <laughs> เอาขึ้นไป เนาะ ป้าเอามาตัดเอาเอามาใกล้อีปอนี่สักน้อยบละ ยกยกมาข้างอีปอนี่กำเออ
เอาตัดได้ครับ
เอาตังหันเลย
เออเนาะ
ป่าโทโท
สแกงสักน้อยหรอครับเนาะเนี่ย
สองโลปลายนะ
ตัวตัวเอาเดี๋ยวเดิมพันกับอีปอตัวนั้นกี่กิโลอ่ะ
เนี่ย
เออ
อ่าสองโล
ตัวนี้โล
ฮะ
เกือบสองโลได้ครับเนี่ย
ว่าว่ามันแจ๊ะว่ามันแจ๊ะ
อ่า
ว่ามา
โลห้าน่ะ
ประมาณ อ่าโลโล
กิโลห้า
โล
โลห้า
อ่ะ
กึ่งครับโลกึ่ง
อ่า
เพ่เหรอตัวไหนปุ๊บ
ไล่ๆกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาตัวเดียวนั่นน่ะจะเดิมพัน
ครับผม
กี่กิโล
เอาตัวไหนครับ
ตัวตัวที่ไหนเนี่ยจับเนี่ยอ่ะ
นะ คิดจำได้
เออ
เอาโลเกิงครับนี่
อ่ะนี่เหรอตัวเองว่าตัวไหน
โลครึ่งไง
อ่ะมากิโลเกิน ถ้าว่ากิโลเกินอีปอจะเฮือขวดหนึ่ง
อ่าได้ได้ได้
อ่าโอเคครับ
มาอ่ามา มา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 เดิมพันเนาะครับเนาะอ่าเดิมพัน
เออบอกครูเอา
อ่า
มาตัวเวลาเขานั่งมันจะป่าจะงามครับ
เออมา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 พอ ทดทดโอนอ กิโลเกินเนอะท่านผู้ฟังผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้แก่รายการบ่านวยกักยิมนะครับเนอะ เดิมพันครับ กิโลกึ่งนี่มาพอ ระวังพานแห่งท้องทุ่งนะครับกับพานกรุงเทพไผ่จะแน่ก็กัน
ครับผม
มา ไผ่จะแน่ก็กัน ล้างฝาให้สะอาดนะครับเดี๋ยวจะขึ้นตาจัง กิโลกึ่ง ถ้าบ่านวยกักท้ายบ่ถูก ก็ต้องเสียก้า <laughs> เปิ้นว่ากิโลครึ่ง กิโลครึ่ง
เอาเอาไปอีกว่า
เอาเลยครับออกมาแล้วครับคู่แฝด
อ่ากิโลครึ่งเนาะ
ทำทำเกินกันเนี่ยบัดนี้
เอาช่างมา ต้องล้างทำความสะอาดนะครับ สำหรับน้ำนี้จะต้องมีแรงดัน
โอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใช้ได้ เอาล่ะ
เอาเทเอาเทลงแค่นี้เอาไฟฟ้าเอาเทลง
ร้อยกิโลถ้าจะถึงแจ้เนาะอันนี้ยังได้มาฉลึงเดียวก็มาถึงนะคิดเปอร์เซ็นต์
เอาแรงให้ดีคิดคิดละ
เอาล่ะ
ให้ไปสั่งให้เราบ้าง
มาจ้างตัวนั่นแหละจ้างตัวนั่นกำ เออจ้างตัวใหญ่จ้างตัวใหญ่ลองพอ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ฮะ
อันใดก็ได้ที่กิโลครึ่งนั่นกะ
นี่นี่
มากิโลครึ่ง
ถ้าจะได้แจ้
ได้แต่อ่ะลองพอมีกี่ตัวใดจ้ะ
อะไร
กิโลครึ่งป่ะ
อ่าโลกึ่งได้อาจารย์
ฮะ
โลกึ่งได้ครับ
โลครึ่งแต่
เออ
บานอยกักเสียงเฮือละเออบานอยฮะ
นี่ครับ ตัวสุดยอดนี่ครับเออปลาหลดปลาหลด
เออ ปลาหลดเนาะ
ปลาหลดนะครับนี่กิโลสี่ร้อยครับ
โลกึ่งได้อาจารย์
กิโลสี่ร้อย
ครับผม
อันนั้นกิโลครึ่งก่อน
โลกึ่งเหมือนกันครับนะ
นั่นตัวนั้นกิโลกึ่งครับ
นั่น อ่ารายการบานอยกักเสียเฮือแล้วนะครับปรบมือให้แกตัวเองตัว นะครับประภาประภาท้ายถูกเนาะ
ผมครับผม
โอเคบานอยกักเสียเฮือแล้วนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
กัน
เดี๋ยวขอลง เดี๋ยวขอลงไปบ่อยครั้งหนึ่งนะครับเนาะ
อ่าไอ้โลโลหกอยู่โอ้โลเจ็ดโลเจ็ด
เออ
ตัวนี้โลเกตเลยค่ะ
โลเจ็ดอาจารย์
เออ
โอ้
ตัวนี้โลเกต
โลเจ็ด
โลเจ็ด